ASTRO Manifestation ดาวเคียงฝัน Feel Whisper เสียงเบาๆจากใจที่อาจเปลี่ยนทั้งสนามพลังของคุณ เพราะเสียงที่เบาพอจะได้ยินเฉพาะคนที่พร้อมจะฟัง Feel Whisper EP 43 ท่ามกลางพลังที่ต่างกัน คุณยังคงเป็นผู้เลือกจังหวะของตัวเอง เพราะทุกคนต่าง manifest อยู่แล้ว แต่ไม่ใช่ทุกคนที่รู้ว่ากำลังทำอะไรกับพลังของตัวเองจริงๆ ทุกครั้งที่คุณเดินเข้าไปในห้องห้องหนึ่ง คุณจะรู้สึกได้ถึงบางอย่าง บางห้องรู้สึกสบาย บางห้องรู้สึกหน่วง บางห้องเหมือนมีพลังบางอย่างคอยผลักคุณออก หรือดึงคุณเข้าไปใกล้ สิ่งนั้นไม่ใช่แค่บรรยากาศ แต่มันคือพลังของคนในห้องนั้นค่ะ เพราะทุกคนที่อยู่ตรงนั้นต่างกำลัง manifest พลังของตัวเองออกมา โดยไม่รู้ตัว และเมื่อคุณตระหนักถึงเรื่องนี้ได้ คุณก็จะเข้าใจว่าคุณเองก็เป็นอีกหนึ่งพลังที่อยู่ในสนามนั้นเหมือนกัน สนามพลังของโลกภายนอกนั้นไม่เคยหยุดนิ่ง เพราะคนแต่ละคนต่างดึงพลังที่อยู่ในตัวออกมา ปล่อยออกไป และเคลื่อนเข้าหากันโดยไม่มีใครทันสังเกต คุณไม่ได้อยู่แค่ท่ามกลางผู้คน คุณอยู่ท่ามกลางพลังของทุกคนพร้อมกัน เพราะฉะนั้นบางครั้งคุณจึงกลับบ้านมาแล้วรู้สึกหมดแรง ทั้งๆที่ไม่ได้ทำอะไรหนักหนาเลย บางครั้งคุณแค่เดินผ่านใครบางคน แล้วรู้สึกใจเบาขึ้นเฉยๆ และบางครั้งแค่มองหน้าใครสักคนในห้อง คุณก็รู้สึกเหมือนถูกผลักออกมาอย่างบอกไม่ถูก ทั้งหมดนั้นไม่ใช่เรื่องเหนือธรรมชาติค่ะ แต่มันคือพลังของมนุษย์แต่ละคนที่กำลัง manifest อยู่แล้วตลอดเวลา แค่คนคนเดียวที่เดินเข้ามา คุณเชื่อไหมคะ สนามพลังก็เปลี่ยนไปได้ค่ะ ในบางครั้งคุณอาจจะไม่ได้ทันสังเกตว่าทำไมที่ทำงานเดิม แต่กลับรู้สึกไม่เหมือนเดิม ในบางครั้งบ้านของคุณที่เคยเงียบสงบ กลับรู้สึกหน่วงๆแปลกๆ หรือห้องเรียนที่เคยเบาสบาย กลับตึงเครียดขึ้นมาอย่างไม่น่าเชื่อ สิ่งที่เปลี่ยนอาจไม่ใช่คุณ แต่เป็นเพราะมีใครคนใหม่เข้ามา ลองสังเกตนะคะ ทุกครั้งที่มีหัวหน้าใหม่ เพื่อนร่วมงานใหม่ เพื่อนร่วมห้องใหม่ หรือสมาชิกในบ้านคนใหม่ สนามพลังของพื้นที่นั้นจะถูกเปลี่ยนทันทีค่ะ เพราะเขาเองก็กำลัง manifest พลังของเขาอยู่เช่นกัน และพลังของเขาก็จะผสมเข้ากับพลังของคุณและคนอื่นๆในที่ที่นั้นด้วยค่ะ และนี่คือเหตุผลว่าทำไมคุณถึงรู้สึกเหนื่อยง่ายขึ้นในที่ที่เดิม หรือบางครั้งกลับรู้สึกเบาสบายขึ้น ทั้งๆที่ทุกอย่างรอบตัวนั้นก็ดูเหมือนเดิม ทั้งนั้นมันเป็นเพราะสนามพลังคือสิ่งที่ทุกคนช่วยกันสร้างค่ะ สิ่งสำคัญคือ คุณไม่จำเป็นต้องปรับตัวไปตามพลังของเขาเสมอไป คุณยังสามารถรักษาพลังของคุณไว้ และค่อยๆส่งพลังของคุณนั้นกลับคืนสู่ห้องนั้นแทนค่ะ เราทุกคนคือ Manifester ของตัวเองตั้งแต่วินาทีแรกที่ลืมตาตื่น พลังของเราจะสื่อสารออกไป โดยไม่จำเป็นต้องใช้คำพูดแม้สักคำเดียวค่ะ และสิ่งที่น่าสนใจก็คือ พลังของแต่ละคนมีลักษณะเฉพาะที่ขึ้นอยู่กับธรรมชาติของเขา ตามที่เคยพูดมาตลอดนะคะ ได้แบ่งไว้เป็น 7 สาย Manifester แล้วลองมาสังเกตดูดีๆค่ะ หากคุณเจอคนแบบนี้เสมอหรือเขาเป็นพลังหลักในสายใดสายหนึ่ง คุณจะพบเหตุการณ์ดังต่อไปนี้ค่ะ Subconscious Manifester คนที่พลังลึกเงียบแต่หนักแน่น สนามพลังรอบข้างจะสงบลง หรืออาจจะหน่วงลงโดยไม่รู้ตัว ในขณะที่หากคุณไปเจอ Will Power Manifester คนที่เต็มไปด้วยแรงผลัก เร่งจังหวะทุกอย่างให้เดินหน้าเร็วขึ้นค่ะ Heart Manifester คนคนนี้จะปล่อยพลังอุ่นๆออกมา เชื่อมให้คนทั้งห้องรู้สึกสบายแล้วก็ปลอดภัยได้ค่ะ หากคุณไปเจอ Transformation Manifester คุณจะพบว่าในห้องห้องนั้นน่าจะมีใครบางคนที่สร้างแรงสั่นสะเทือน แล้วเปลี่ยนแปลงบรรยากาศหรือจังหวะเดิมทันทีที่เขาก้าวเข้ามาค่ะ หากเป็น Cosmic Flow Manifester คนคนนี้จะเคลื่อนอย่างเป็นธรรมชาติและสง่างาม จนทุกคนนั้นอยากขยับตามโดยไม่รู้ตัว Fortune Manifester คนนี้จะเป็นคนที่เหมือนดึงโชคดีเข้ามา พลิกสถานการณ์รอบตัวได้อย่างเงียบๆเลย Mind Manifester คนที่ชัดคม จับสัญญาณได้ไว แล้วก็สื่อสารในสิ่งที่ไม่มีใครพูดออกมาค่ะ นี่คือเหตุผลว่าทำไมทุกห้องทุกกลุ่มทุกสนามถึงไม่เหมือนกันสักครั้ง เพราะทุกคนต่าง manifest ด้วยพลังของตัวเอง แล้วลองมาดูแบบนี้กันค่ะ พลังของคุณมีผลต่อคนอื่น เช่นกันค่ะ พลังของคนอื่นก็มีผลต่อคุณเหมือนกัน พลังของแต่ละสาย Manifester อาจเป็นทั้งสิ่งที่เสริม แล้วก็กดทับพลังของสายอื่นได้ค่ะ ลองมาดูนะคะ หากคุณเป็นสาย Subconscious พลังที่เสริมคุณคือ Heart กับ Fortune ค่ะ แต่หากเป็นพลังที่กดทับคุณคือ Willpower กับ Transformation แต่หากคุณเป็น Willpower พลังที่เสริมคุณคือ Transformation กับ Mind และพลังที่มักจะกดทับคือ Subconscious กับ Heart ค่ะ หากคุณเป็น Heart ค่ะ พลังที่เสริมคือ Subconscious กับ Fortune พลังที่มักจะกดทับคุณคือสาย Mind แล้วก็สาย Willpower ค่ะ แต่หากคุณเป็น Transformation พลังที่มักจะเสริมคุณคือ Willpower แล้วก็ Cosmic Flow ค่ะ พลังที่มักจะกดทับสาย Transformation ก็คือ Heart กับ Subconscious ค่ะ ในขณะที่หากคุณเป็น Cosmic Flow พลังที่เสริมคุณมักจะเสริมได้ทุกสายเลยค่ะ หรือมักจะกลมกลืนได้หมดเลย ในขณะที่ไม่ได้มีผลเสียชัดเจนกับสายใด หรือไม่มีพลังสายใดที่กดทับคุณได้อย่างชัดเจนค่ะ แต่หากคุณเป็น Fortune สายที่เสริมก็คือ Heart กับ Subconscious สายที่มักจะกดทับคือ Mind กับ Willpower ส่วนสาย Mind ค่ะ พลังที่มักจะเสริมสาย Mind ก็คือ Willpower และ Transformation แต่พลังที่อาจจะกดทับสาย Mind ก็จะมี Cosmic Flow แล้วก็ Heart ค่ะ ลองดูตัวอย่างคำอธิบายเล็กๆนะคะ เช่น ถ้าคุณเป็น Subconscious แล้วอยู่กับ Willpower มากเกินไปหรืออยู่ดีๆมี Willpower เข้ามาค่ะ คุณไม่ทันตั้งตัว แบบนี้ค่ะ คุณอาจรู้สึกเหมือนถูกเร่ง ถูกผลัก แล้วก็เกิดอาการหมดแรงเร็วได้ค่ะ แต่หากคุณเป็นสาย Heart อยู่ดีๆมี Fortune เข้ามา หรือเป็น Fortune ที่แรงเข้ามาค่ะ คุณกลับรู้สึกว่าเหมือนมีโชคเข้าข้าง หรือรู้สึกได้ถึงความสบายใจค่ะ แต่หากคุณเป็นสาย Mind แล้วมีสาย Cosmic Flow เข้ามาในห้องนั้น หรือเกี่ยวข้องกับคุณ ซึ่งก็อาจจะเป็น Cosmic Flow ที่ค่อนข้างมีความแรง คุณอาจจะรู้สึกสับสนได้ค่ะ ถ้าคุณเป็นสาย Mind เพราะ Cosmic Flow มักจะไม่เดินตามแผนของ Mind ค่ะ หรือพูดง่ายๆคือ หากคุณรู้จักตัวเอง คุณก็จะรู้ว่าใครเสริมจังหวะของคุณ หากคุณรู้จักคนอื่น คุณก็จะรู้ว่าควรปรับจังหวะของคุณอย่างไร หากคุณรู้จักสนามพลัง คุณก็จะรู้ว่าจะไม่สูญเสียตัวเองแม้ท่ามกลางคนอื่นได้อย่างไรค่ะ มี 3 ข้อง่ายๆค่ะ ในการให้คุณลองสร้างคลื่นของตัวเอง แม้คุณจะต้องอยู่ในสนามพลังของคนอื่น ข้อแรกก่อนนะคะ ให้คุณลองสังเกตสนามดูก่อน ก่อนที่คุณจะตอบสนอง ลองหยุดนิ่งแล้วสังเกตว่าห้องนี้มีกี่จังหวะ ใคร manifest พลังแบบไหน แยกให้ออกว่าอะไรคือพลังของคุณแล้วอะไรคือของคนอื่นค่ะ ข้อที่2ค่ะ ให้คุณยืนยันจังหวะของตัวเอง บอกกับตัวเองเงียบๆในใจว่าพลังของฉันก็ต้องเป็นของฉัน ฉันจะไม่หลงไปกับพลังของใคร หายใจลึกๆให้คลื่นของคุณนั้นกลับมามั่นคงค่ะ และข้อที่3ค่ะ ปรับพลังให้ส่งต่อ เมื่อคุณนิ่งแล้ว สนามพลังของคุณจะส่งต่อออกไปโดยไม่ต้องพูดเลยค่ะ ลองยิ้ม ลองเดินด้วยความสบายใจ ลองนั่งด้วยท่าทีที่มั่นคง คุณจะเห็นว่าคนรอบข้างจะค่อยๆขยับตามจังหวะของคุณอย่างน่าประหลาดใจค่ะ และในหลายๆครั้งค่ะ หากคุณสังเกต เวลาที่คุณเข้าไปอยู่ในสนามพลังแบบนี้ คุณมักจะมีอาการเพลียเหนื่อย โดยเฉพาะอย่างยิ่งหากคุณกลับมาจากสถานที่ทำงาน หรือที่ใดที่หนึ่งที่เขามีพลังลบเยอะๆค่ะ ทุกครั้งที่คุณกลับบ้านหรือกลับมาอยู่กับตัวเอง ลองใช้เวลาเล็กๆเพื่อคืนพลังกลับสู่ศูนย์ด้วย 3 ขั้นตอนง่ายๆตามนี้ค่ะ หากคุณยืนอยู่ตรงหน้าประตูให้คุณตั้งเจตนาให้ชัดเลยค่ะว่า ฉันขอทิ้งทุกพลังที่ไม่ใช่ของฉันไว้ตรงนี้ แล้วค่อยก้าวเข้าไปค่ะ เมื่อคุณเข้าบ้านแล้ว คุณอาจจะใช้น้ำในการล้างมือล้างหน้าล้างเท้าอย่างมีสติ นึกถึงพลังที่สะอาดสดใหม่ คุณอาจจะนั่งเงียบๆปิดตาหายใจลึกๆ รู้สึกถึงแสงและสีที่ทำให้คุณสงบ แล้วก็ค่อยๆรู้สึกว่าตัวเองกลับมาอยู่ในจังหวะเดิมค่ะ พลังของคุณคือพื้นที่ปลอดภัย สนามพลังของโลกภายนอกอาจสับสน วุ่นวาย และเต็มไปด้วยแรงผลักของคนอื่น แต่คุณไม่จำเป็นต้องเป็นส่วนหนึ่งของคลื่นที่สับสนนั้น คุณเลือกได้เสมอ ไม่ว่าจะอยู่กับพลังไหน จะสร้างจังหวะแบบไหนให้กับตัวเอง และจะเป็นสนามแบบไหนให้กับคนอื่น เมื่อคุณทำได้ คุณจะเห็นว่าบ้านและหัวใจของคุณนั้นคือพื้นที่ที่พลังนั้นปลอดภัยที่สุดแล้ว และนี่คือศิลปะของ Manifester ที่แท้จริงค่ะ การ Manifest เมื่ออยู่ท่ามกลางพลังอื่น ไม่ได้หมายความว่าคุณต้องแข่งกับเขา หรือกลืนไปกับเขา แต่มันคือการส่งคลื่นของคุณออกไปอย่างรู้ตัว แม้คลื่นรอบตัวจะแตกต่างจากคุณแค่ไหนก็ตาม คุณสามารถเป็นแหล่งกำเนิดความสงบ ในห้องที่เต็มไปด้วยความร้อนรน คุณสามารถเป็นแหล่งของแรงบันดาลใจ ในห้องที่เต็มไปด้วยความกลัว และคุณก็สามารถเป็นแหล่งของความมั่นคง ในห้องที่เต็มไปด้วยความสั่นไหว เพราะพลังของคุณไม่จำเป็นต้องใหญ่กว่าใคร แค่แม่นยำพอที่จะสั่นสะเทือนทั้งสนามได้ และเมื่อทุกอย่างจบลง คุณก็กลับมาเคลียร์สนามพลังของตัวเอง ทุกครั้งที่กลับมาอยู่กับตัวเอง เคลียร์เงาที่ติดมาจากพลังของคนอื่นออกไป นั่นคือการคืนจังหวะที่เป็นของคุณจริงๆกลับมา เหมือนสายน้ำที่ไหลผ่าน พลังของคนอื่นไม่จำเป็นต้องค้างอยู่ในคุณ และเมื่อคุณรู้จักเคลียร์ตัวเอง คุณก็จะพร้อมกลับไป Manifest ได้เต็มพลังอีกครั้งในวันพรุ่งนี้ เพราะหัวใจของ Manifester ที่แท้จริง คือการสร้างสนามพลังให้ตัวเองได้พักอย่างแท้จริง และสร้างสนามพลังให้คนอื่นได้เห็นทางที่สงบขึ้นไปพร้อมกัน Astro Manifestation ดาวเคียงฝัน Feel Whisper เสียงเบาๆจากใจที่อาจเปลี่ยนทั้งสนามพลังของคุณ เพราะเสียงที่เบาพอจะได้ยินเฉพาะคนที่พร้อมจะฟัง อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะ